ไทยอันนั้นเบิ่งไทยอันนั้นเบิ่ง
ไทยหยังไทยหยัง
อยู่ข้างหลังไหนอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเห็นบ่ดี
เอ้า
โอ้ย
ที่เขาจ่าๆจังๆนั่น
เขาจ้าจ้าจังจังกับพ่อสมพงษ์แหล้วบอกตัวเดียวอีกต่างหากจ้าจังจังกับพ่อสมพงษ์แหล้วบอกตัวเดียวอีกต่างหาก
ตัวเดียวโคโล
สิบเจ็ดแล้วว่า
สิบเจ็ด
แม่นหยังกันพ่อบอกดังๆมึงอ่ะหนึ่งเจ็ดแล้วหนึ่งเจ็ดแล้วหนึ่งเจ็ดแล้วว่าอยู่เลย
เออ มาให้พร้อมติ
ห้าร้อย ห้าร้อยคูณห้าร้อย
ให้พร้อมติ
ห้าร้อยคูณห้าร้อย
อืม
เดี๋ยวสิไปตามเราอยู่
ว่าแล้วก็เฮาเพิ่มคนละห้าร้อยเป็นพันห้าคนพันห้าติ
เออเป็นปัญหาแล้วเขาบวกอีกคนละห้าร้อย
โอ้มีไผอีกเข้า
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ยไปโอเคพร้อม
ไปไส
เอาเดี๋ยวเอาเงินตัวเนาะ
ไปเอาเงินอยู่ไสฝากธนาคารไว้ติ
เอาเงินคืนตัวเงินหนึ่งพุ่นละ
เงินอะไรหมื่นหนึ่ง
แหมก็สูตรลับเด้เพิ่นว่าบ่เขาให้ไปเอาคืนก็สิไปเอาตัวยังบ่มีเงินใช้อ้ยู่เลขก็บ่ถูกไปขึ้นรถ
โอ สิเดี๋ยว
บ่ต้องถ่ายดอกขึ้นขึ้นเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ไปเอาเงินคืนเงินไอ้ค่าซองอะนะ
แม่นไอ้ค่าสูตร
ค่าสูตรค่าสูตรหนึ่งหมื่นที่ตกลงกันไว้
แม่น
แม่นบ่
แม่น
ถ้าบ่เข้างวดที่ผ่านมานั่นให้ไปเอาเงินหนึ่งหมื่นคืน
แม่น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 
แล้วก็
โทรศัพท์ก็ติดต่อบ่ได้ไปอย่างเดียวเลยล่ะเฮาบ่ว่าบ่มีเบอร์โทรบ่มีหยัง
แล้วก็อิหยังก็ถ้าไปฮอดแล้วสิให้ค่าน้ำมันอีก
เพิ่นวาจั่งซั่นเด้แต่เว้ากันไว้แต่พุ่น
ถ้าว่าอันค่าน้ำมันนี่ให้บ่ให้ก็บ่เป็นหยังเนาะขอแต่ว่าให้ได้
ก็แล้วแต่เดี๋ยวขอให้เฮาได้หมื่นหนึ่งคืนน่ะ
หมื่นหนึ่งคืน
เพราะว่าพี่น้องผู้เล่นน้ำเพิ่นก็เบิดเงินไหลกันเด้
แม่นเพิ่นก็สมทบมานำเนาะ
ผู้สมทบมาก็มี
ครับเอาถึงว่าสิได้เต็มบ่หือ
จักแล้ว
<laughs> นั่นเงินเข้ามือคนแล้วมันยากแท้เดะ
<laughs> ก็แล้ว ห้าไป
เออ
อันนี้ดีคือกันถ่ายไปเป็นหลักฐานห้าไปแล้วบ่อยู่บ้านห้าหนีเฮาเฮ็ดได้เลย
เออ เอออ้อยเข้าปากช้างอะเนาะแม่นบ่
เดี๋ยวลองไปเบิ่งบ่หนีนะมั้งเพราะว่าเพิ่นก็เว้า
คนเรามีสัจจะเนาะ
เออ
ต้องมีสัจจะเดะถูกบ่ถูกก็คำว่าบ่ถูกก็ต้องตามที่สัญญากันไว้บ่ถูกก็ให้คืนแต่ว่าค่าน้ำมันบ่ให้ก็บ่เป็นหยัง
ถ้าบ่ อืม
นะครับเนาะ
ถ้าถ้าบ่เห็นก็สินอนท่าอยู่หั่นละมื้อ
สำหรับ สูตรลับหนึ่งหมื่น
เพราะว่าบ่ทันได้ไปตามตัวเลขแนวทางหม้องใดให้พี่น้องเลย
ติดต่อยากเนาะ
ไป
ติดต่อเพิ่นยากเดะ
ไปเลยตัว
ไป
โอ้เดี๋ยว
เอานี่ได้เดี๋ยวหยัง
ไทยอันนั้นเบิ่ง
ไทยหยัง
อยู่ข้างหลังไหนอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเห็นบ่ดี
เอา
เห็นบ่ดีรถ
อันไหนล่ะบัดทีนี้
นี่รถกระบะนี่
เอานี่น่ะ
เอา
มันเป็นจั่งใด
เป็นยังเขาบอกให้เบิ่งหูบ่นี่
มันเป็นจั่งใดนั่นน่ะ
เจ็ดหนึ่งหกเก้า
กับมัน
ไปย้อนเบิ่งกันสถิติที่หวยออกนี่
เอา
หลายงวดแล้วเด้หลายงวดแล้วมันออกอยู่สี่ตัวเนี่ย
เอา เอา เตี้ย
มันออกอยู่สี่ตัวนี่เด้ งวดว่าหันก็ออกหนึ่งเจ็ดเนี่ยเห็นบ่หนึ่งหกอีกเนี่ย
อืม
งวดว่าหันน่ะออกทั้งบนทั้งล่างน่ะอ๋อ ออกบนออกล่างวันนี้เจ็ดเก้านี่ก็ออกไปแล้วเห็นบ่
เออเจ็ดเก้า
แต่ตั้งเออแต่ตั้งงวดก่อนพุ่นน่ะวันนี้
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เออเก้าเจ็ดนี่ก็ออกแล้ว
เจ็ดเก้าก็ออกแล้ว
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ก็ออกไปแล้ว
อืม
เออบ่บ่บ่สังเกตรถเจ้าของ
อืม
เนี่ยสถิติเก่าที่ผ่านๆมาเนี่ยออกอยู่ไหนน่ะสี่ตัวน่ะ เอาเอาจังซี่
หมุนออกอยู่ตลอด
แม่นอยู่ในนี่น่ะเนี่ย
แสดง
ถือตลอดที่หลีได้แต่เจ้าของบ่ถึงน้ำตะเกียน่ะเพราะว่าบ่บ่บ่ฝันเกี่ยวบ่หยังกันเกี่ยวกับรถคันนี้เลยนะ
เราบ่ต้องไปเสียเงินฮอดหมื่นดอกนี่ซื้อได้แต่ทะเบียนรถคันนี้โลดนี่
เนาะ เอางวดนี้ลองมึงจะเป็นหยังไง
ฮะหรือสิเอาคันนี้นำเด้
บอกว่าคันนี้มัน
เป็นจั่งใดคันนี้
คันนี้มันเลขก็
หึ
ออกไปหลายเที่ยแล้วนี่
นี่เด้
ได้น้ำอยู่เที่ยนึงอันนี้
นี่ดีนี่แหมงวดมันหั้นออกหนึ่งหนึ่งหก
ได้ได้น้ำอยู่เที่ยนึง
นี่มันหนึ่งเก้าหนึ่งนี่เนาะโอ
เก้าหนึ่ง้เก้าหนึ่งมันเคยออกเก้าหนึ่งก็ออกหนึ่งเก้าก็ออกมาแล้ว ตั้งแต่ได้ป้ายนี้มานี่ออกสี่งวดแล้วเนี่ยเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยออกสี่งวดแล้วแต่ว่าแต่ว่าได้น้ำงวดเดียว
เอาทะเบียนรถ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยบ่เคยได้น้ำเลยนะเพราะว่าบ่บ่ได้ บ่ได้ฝันเกี่ยวบ่ได้หยังกับรถคันนี้เที่ย
ทะเบียนรถอยู่นี่หมานซุคน มีทะเบียนหยังเนี่ยทะเบียนลงท้าย มอไซค์มีบ่
มอเตอร์ไซค์มัน จอดอยู่ไสพุ่น
ลงท้ายแล้วตัวใดมอไซค์
มอเตอร์ไซค์ก็มีหกขา
หกห้าห้าหกทั้งสองคัน
อีหยังจำจำบ่ค่อยได้
มีหกห้าทั้งสองคันเล่นบ่
คันหนึ่งมันอีหยังวะ คันหนึ่งมันโอ้มอเตอร์ไซค์สี่คัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเพิ่นจับ
เอา
จับให้เพิ่นเลยจับจังไดนี่ จับจังไดเอา
ถ้าจับก็
แม่นเอาเอาจังซี่
ถ้าถ้าถ้าจับเบิดอีหลีมันก็สิเป็นเลข
หนึ่งหกหนึ่งหกออกแล้ว
อ่าหนึ่งหกออกแล้ว
หนึ่งเจ็ดออกแล้ว
หนึ่งเจ็ดออกแล้ว
เจ็ดเก้าออกแล้ว
เจ็ดเก้าออกแล้ว
เก้าเจ็ดออกแล้ว
เออ
เก้าหนึ่งออกแล้ว
แม่นออก
หนึ่งเก้าออกแล้ว หมัดที่นี่มันเหลืออหย่างหกเก้านั่นแหละ
เดี๋ยวหกเก้า
แม่น
ท่านได้ออก
หกเก้าเออแล้วก็ หกเจ็ด
เก้าหนึ่งก็ออกแล้วเนาะ
บอกแล้ว
หกเก้ากับหกเจ็ด
แม่นเอาสองตัวนี่แหละ บ่ต้องให้มันหลาย
เดี๋ยวเอาสิ
เอาจังได
เขียนเลขสี่ตัวนี่ให้เพิ่นเบิ่ง เนาะ
นี่เห็นแล้วนี่บ่ต้องเขียนยากเลยนี่
เจ้เอา ว่าเดี๋ยวจับคู่ให้หน่อยสิว่าเด้
เพิ่นสิฮู้อยู่แล้วมั้ง
ให้เอาตัวไหนก็สั่น
ก็จับเอาหกเก้า
หกเก้ากับ หกเอ่อเจ็ดหก
เจ็ดหก เออแค่นี้ล่ะ นอกนั้นให้เพิ่นจับเอาเองเพราะว่ามันออกเบิดสุดตัวเลยแหม
มันออกดูดีเดี๋ยวงวดนี้สิร้องอยู่นี่
มันออกสุดตัวเลยแหม
งวดนี้สิร้องอยู่เดี๋ยวจะเข้าไปก็สั่น
ไปจังได
เขียนเลขให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
อ๋อสิเขียนอยู่บ่
เขียนแล้ว
ฮะก็ตัวมันเกื้องอยู่ตัวเลขอะ
เขียนเนี่ยเจ็ดหกกับหกเก้าซื่อๆนี่ที่เขียนให้มา
เอาซั่นเอาเขียนก็เขียน เขียนก็เขียนนะพี่น้องไป ให้เราเขียน ก่อนที่ไปเอาก่อนที่ไปเอาเงินหมื่นเพิ่น
อะไรวะ
จักสิได้จักสิได้บ่ได้หรอกเงินหมื่นนั่น
อะไรวะ หกเก้าบ่
ฮะ
เจ็ด หกเจ็ดเนาะ
จะเขียนตัวน้อยเขียนตัวนี้รถ
เขียนสองตัวเนี่ยเขียนนี่ไงลูก
เออเขียนสองตัวนี่แหละ
หกเก้า เอาบนเนี่ยเด้อพี่น้องหกเก้า
นี่ บ่
แล้วก็ เจ็ดเก้า
เจ็ดหก
ฮะ
เจ็ดหกหกเจ็ด เนี่ย
เจ็ดหก
มันเป็นไงเถี่ยหกเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกเดี๋ยวมันเขาบอกจะเทีย
อืมบ่ต้อง เนาะอันนี้ <laughs> เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
แนวทาง
ว่าสิเอาน้ำอยู่เด้ในงวดนี้มัน
มันเป็นไงเถี่ยอันสองรับเงินหมื่นนั่น
สิบหก อืม ใจให้เราดิ
บ่ถือ เบิดน้ำต้องสองงวดแล้ว
อ้าวถือให้เพิ่นเบิ่งคักๆนี่ คันนี่พี่น้อง
เอา
อืมบ้าเนี่ยเอา
ตัวมึงเกิงแล้วทีนี้
อืม
โอ้น่าลุ้นน่าสนใจ
แล้วแต่มักเด้อแต่ว่าสิเอาอยู่นี่
ก่อนเดินทาง
งวด สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่สิเอาอยู่ แต่ว่าถ้าพี่น้องมักเลขสี่ตัวนั่นเด้อเพิ่นไปจับเอาห้ามันออกตัวเก่าแต่เพิ่นสิเขียนให้
อ่า เอาสีแดงเขียนก็ได้เอาสีแดงเขียนก็ได้
เขียนไว้ให้เนี่ยเอาเป็นหลักไว้เลยก็ได้
เอาสีแดงเขียน
มันออกตลอดที่ดีเด้
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ด หนึ่ง หก เก้าเอาพี่น้อง
อ๋อ
เอาคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนจะไปเอาเงินหมื่นก่อน
จะได้บ่ล่ะ
ได้เลยเนาะต้องเอาให้ได้ตัว
จับมาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
แต่ว่าเราจับซ้ำนี่เนาะ
จับท่านี้ มักชอบเป็นค่อยเอาเด้อถ้าว่าถือก็จะว่ากันเด้อล่ะ
หก เก้าเจ็ดหกครับผม
เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว
โอเค
อันลางคนเลขถือเพิ่นก็ว่าโอ้ยให้ถือดีดีดีว่าซั่น
เอา
ท่านให้บ่ถือก็โอ้ยเพิ่นคอมเมนต์ได้ <laughs> อย่าด่าแอดมินเด้อพี่น้องเพราะว่าอันนี้บ่ได้บังคับเด้อนี่บ่
งวด
เอาให้เบิ่งบัดฮะ
งวดที่มามันมีหม้องใดเขาเนี่ยเราจะได้ไปตาม
โอ้ย
ที่เขาจะๆจังๆนั่น
เขาจ้าจ้าจังๆกับพ่อสมพงษ์แหล้วบอกตัวเดียวอีกต่างหาก
ตัวเดียวโคโล
สิบเจ็ดแล้วว่า
สิบเจ็ด
แม่นหยังกันพ่อบอกดังๆมึงอ่ะหนึ่งเจ็ดเราว่าอยู่เด้
เออ มาให้พร้อมติ
ห้าร้อย ห้าร้อยคูณห้าร้อย
อืม
เดี๋ยวสิไปตามเราอยู่
มาแล้วก็เราเพิ่มคนละห้าร้อยเป็นพันห้าคนพันห้าติ
เออเป็นพันห้าแล้วเขาบวกอีกคนละห้าร้อย
โอ้ มีไผอีกเขา เจ๊ดอกไม้
เออเจ๊ดอกไม้กับเขา
กับแม่หนูกัน
แม่หนูกันแล้วก็ปู ปะไทย
ปูไทย
อย่าลืมเด้อปูปะไทยเกือบปีบ่ได้ไปตามเออ
พ่อค้านี่อีก พ่อค้ากล้วยทอด
เออพ่อค้ากล้วยทอดอีก
อีกอันนึงอีก
เออ อะไรวะ
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวอู้ฟู่
เออ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพี่น้อง
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวอู้ฟู่ผมนึกว่าเราบอกสูตรปุ๋ยแล้วว่า
เอา เตี้ย
ซื้อเอาเด้อสิบหก สิบหก สิบหกแล้วว่าผมนึกว่าเราบอกสูตรปุ๋ยเนาะ
โอ้สิบหกสิบหก
เออ
ออกของเราอีกดี
ออกเราอีหลีมีคนคอมเมนต์ว่าให้ไปตามแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวด้วยพะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปตามให้เด้อพี่น้อง FC ท่านผู้ชมนะครับ
ไปตามเนาะ กดติดตามไว้รอ
ครับกดติดตามไว้เลยนะครับ
โอเค ครับผมเอาก่อนจากกันไปตัวใดก็
เอา
นั่นนะ
เบิ่งอีกดิ
เอานั่น
เอาให้ก้อนหมูเลยเนี่ยบ่ทันได้ตามสำนักได้ดอกเอาทะเบียนรถแอดมินก่อน
อืม เอาแต่เป็นรถเจ้าของนี่แหละเนาะ
เอา มักจังค่อยเอาเด้อพี่น้องบ่มักก็ พันๆเนาะถ้า
ครับ
ถ้าถ้าถ้าซื้อแล้วถ้ามันบ่ถือก็จะได้เด้อ
ครับผม
เอา
อืม
เอาครับเป็นเพียงแนวทาง
โอเคครับ
ครับผม
ครับผมนี่อีกอันหนึงอ่ะ
นี่อีกอันหนึ่ง
มือเฮาไป
มือไปถวายน้ำ
เอาเอาน้ำไป
เออ
ถวาย
ถวายน้ำให้กับเป็น
บริจาคพระเณรบวชภาคฤดูร้อน
สามเณรภาคฤดูร้อนนี่นี่
ผมสี่ใส่ได้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งนี่มีคนเอาบ่พูนี่ลงคลิปสุดท้ายล่าสุดเลย <laughs> แต่ว่าก็บ่ได้แบบเขียนให้พี่น้องเบิ่งเนาะให้เพิ่นเบิ่งแบบนี้
จักลงถึงล่าสุด ครับผมเอาเดี๋ยวไปติดตามที่ไหนกันต่อก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปเตรียมตัว
ไป เดินทางไปเอาเงินหมื่น
นี่เลย